เพื่อนๆคุณผู้ชายที่กำลังลดน้ำหนักนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะไปมองที่ตัวเลขน้ำหนักนะครับในผู้ชายเนี่ยผมอยากจะให้พวกเรานะครับโฟกัสนะครับดูที่ตัวเลขไขมันในอวัยวะภายในที่เราเรียกว่าไขมันในช่องท้องหรือในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า visceral fat เพราะว่าไขมันในช่องท้องเนี่ยของคุณผู้ชายเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างนะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บชัดเจนเลยนะครับในคนปกติเนี่ยไขมันในช่องท้องเนี่ยควรจะมีไม่เกิน 9% ของน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าเกินเนี้ยแสดงว่าร่างกายเราเริ่มมีการสะสมไขมันมากจนเกินไปละเราจะต้องหันมาดูแลตัวเองนะครับเนาะ คนที่ไขมันในช่องท้องอยู่ที่ประมาณ 7-9% เนี่ยแสดงว่าดูแลตัวเองดีมากครับเนาะสุขภาพจะดีร่างกายจะแข็งแรงแต่คนที่ไขมันในช่องท้องต่ำกว่า 5% เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ฟิตมาก firm มากครับร่างกายคุณจะแข็งแรงมากสุขภาพจะดีและโรคภัยไข้เจ็บจะน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายโรคที่เกิดกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรค แพ้ง่ายภูมิแพ้โรคแพ้ภูมิทั้งหลายรวมทั้งโรคเบาหวานความดันไขมันพวกนี้เกี่ยวข้องกับการที่เราสะสมไขมันในช่องท้องเกินทั้งนั้นเลย คุณผู้ชายหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าไม่ได้อ้วนนะครับแต่สังเกตดูถ้ามีภาวะลงพุงครับต้องสังเกตดูนะครับแสดงว่าเราอาจจะมีไขมันในช่องท้องเกินง่ายๆครับถ้าเส้นรอบพุงตรงตำแหน่งสะดือเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของความสูงของร่างกายแสดงว่าร่างกายเราเริ่มมีการสะสมไขมันในช่องท้องเพิ่มมากขึ้นครับหันมาลดไขมันในช่องท้องกันนะครับโฟกัสที่ลดไขมันในช่องท้อง มากกว่าการโฟกัสที่ลดน้ำหนักครับผมMhoKoTครับ